มีไหมครับ ไม่มีนะครับขอเชิญท่านประธานคณะกรรมาธิการ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมนายมณเฑียรบุญตัน สมาชิกวุฒิสภา กรรมาธิการการพัฒนาสังคมในฐานะประธานอนุกรรมาธิการกิจการคนพิการนะครับขอกราบเรียนเพิ่มเติมว่า ข้อเสนอดังกล่าวทั้ง6ข้อนะครับเป็นการผลักดันให้เกิดการปฏิรูปกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ด้วยการยกระดับ กองทุนให้เป็นนิติบุคคล ปรับปรุงโครงสร้าง และกลไกการบริหารจัดการกองทุน ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อนำเงินของกองทุนไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย อย่างแท้จริง ทั้งนี้ รายละเอียดปรากฏตามรายงานของคณะกรรมาธิการ พร้อมข้อเสนอตามที่ได้นำเรียนต่อ ท่านสมาชิก และในส่วน รายงานนะครับซึ่งได้มีการแก้ไข ตามใบแทรกที่ปรากฏอยู่นั้นนะครับผมก็ได้รายงานต่อที่ประชุมไปเมื่อข้างต้นแล้วนะครับ หากวุฒิสภาเห็นด้วย กับผลการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการ ขอได้โปรดแจ้งไปยังคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาดำเนินการ ต่อไป ขอกราบขอบคุณครับ